สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นอยู่ในครัวแปลกๆหน่อยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ครัวบ้านพี่ชื่นค่ะ นี่ พอดีมาหาหมอก็มาพักอยู่บ้านลูกชายค่ะ อ้าว เจ้าของบ้านไม่อยู่เหรอ <laughs> พี่ชื่นก็ขโมยสิ ขโมยของในตู้เย็นออกมาจัดการซะเลยทำซะเลย วันนี้พี่ชื่นจะทำไก่ ก็จะมีปีกไก่กลางนะคะเอแล้วก็เอามา ต้มให้ยุ่ยเลยค่ะ ก็มีฮอทดอก มีเนื้อไก่ มีลูกชิ้นหมู นี่ก็ได้สามอย่างนี้พี่ชื่นก็จะมาทำ พริกหม่าล่าราดเลยนะคะนี่ค่ะพริกหม่าล่าพี่ชื่นก็ไม่มีอะไรในนี้ก็จะมีมีกุ้งแห้ง แต่บ้านนี้ก็เครื่องครัวบ้านลูกสะใภ้เครื่องครัวครบกุ้งแห้งแล้วก็น้ำน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ประมาณสามช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็พริกป่น แล้วก็จะมีกระเทียมเอต้นหอมเอไม่ใช่ผักชีสับ ค่ะ แล้วเราก็เอามาคนให้เข้ากันเลยนะคะ ก็ ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งค่ะเพื่อว่ารสชาติก็จะได้กลมกล่อมนะคะ น้ำจิ้มไก่ก็ก็จะแบบเขาก็จะเข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เอาแบบเข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้คือเราเราให้เขาเข้มข้นนะคะนี่ค่ะเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีใบผักรวม ที่ไว้โรยหน้านะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่ชื่นจะราดไปเลยนะอันในนี้นี่จะพอดีหมดแล้วนะคะ เนี่ย ในนี้จะพอดีหมดแล้วนะคะพี่ชื่นตั้งไฟอ่อนๆไว้ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะราดลงไปเลยนะคะ จะราดได้ป่ะเนาะ อันนี้ก็ไม่มีที่ที่ถือกล้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะราดไปเลย นี่ค่ะ ไอ้น้ำน้ำยำนี้เราพอตอนที่เราทำเราก็ชิมดูนะคะ ว่าเราจะเอา เอารสชาติแบบไหน แต่พี่ชื่นเอารสชาติกลมกล่อมนะคะไม่ไม่เผ็ดนะคะ ที่เห็นเข้มข้นอย่างนี้ไม่เผ็ดนะคะ คือจะน้ำจิ้มไก่ยี่ห้อนี้เขาจะมีความ เขาจะเปรี้ยวเค็มหวานอะไรพอดีหน่อย พอดีอยู่แล้ว แต่พี่ชื่นก็ตัดน้ำตาลไปน้ำตาลปี๊บไปหน่อยนะคะ เพื่อจะให้เขา ให้เขาเหนียวอะให้เขาเหนียวให้เขาอยู่ตัว ไม่ไม่ให้เขาแบบไม่ให้เขาเหลวมากเกินไปนี่ค่ะ ก็พอทำเสร็จแล้วก็จะน่ากินเลยแหละแล้วก็ราดไปเลยค่ะทานกับผักสดทานเป็นเครื่องกับเครื่องเคียงอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะไข่ต้มไข่ทอดได้ไข่ทานกินกับ อะไรนะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้หมดเลยนะคะ เป็นอาหารทานเล่นทานจริงได้หมดเลยนะคะนี่ค่ะพี่ชื่นทำให้ดูเนาะวันนี้ก็ขลุกขลักหน่อยขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา <laughs> อยู่ระหว่างรักษาตัว <laughs> ค่ะพี่ชื่นก็ขอฝากไว้นะคะ อีกหนึ่งเมนูเนาะทำง่ายๆอร่อยอร่อยอันนี้พี่ชื่นก็ค้นจากในตู้เย็นบ้าน ลูกชายมาทำนะคะทำให้แบบ ให้แบบ อะไรแบบเราเราก็อยากกินเนาะเจ้าของบ้านไม่อยู่เราก็ต้องหาของกินนี่ค่ะขอบคุณค่ะพี่ชื่นทำให้ดูนะคะ เนี่ย มีลูกชิ้นมีเนื้อไก่มีฮอตฮอทดอก แล้วก็ปีกไก่กลางนี่ค่ะ เราก็ ต้มให้เขานุ่มเลยนะคะแล้วก็ทำพริก ทำพริกหม่าล่าราดนี่ค่ะพี่ตั้งชื่อพี่ชื่นว่าพริกหม่าล่าเพราะพี่ชื่นทำแบบให้เขาเข้มข้นหน่อยนะคะ ค่ะพี่ชื่นก็จบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ วันที่ยุ่งยุ่ง มายุ่งในบ้านลูกชายอีกแล้วพี่ชื่นอ่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ